ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้านการเงินของฉัน ขอบคุณเจ้าหนี้ของฉัน มีคุณที่ช่วยเหลือฉันในวันนั้น จึงมีฉันที่สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านสิ่งต่างๆ จนมีความสุขอยู่ทุกๆวันนี้ ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ